โอทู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 ยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย เกษตรกรโอทู โอทูฟาโวเจนนั่นเป็นของดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยนะครับวันนี้อยู่กับผมชวริตโรหิตจันทร์นะครับและวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับเป็นนักธุรกิจ O2 ทั้งสองท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วท่านแรกนะครับคุณรำพึงเอื้อยฉิมพลีครับ
สวัสดีค่ะ
และท่านที่สองนะครับคุณศิริชัยชัยบุตรครับ
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่เอื้อยแล้วก็พี่ชัยแล้วกัน
ครับ
พี่ชัยนี่เรียกธรรมดาไม่ได้เพราะมีฉายาด้วย <laughs> ก็คือชัยนอนนาตอนแรกในปกติเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเคยเล่าให้ฟังไปแล้วแหละคุณชัยแต่ว่าขอถามใหม่แล้วกันทำไมถึงต้องนอนนาทำไมพี่ชัยไม่นอนบ้านไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผม อ๋อผมชีวิต
ตื่นเต้นมากเลยพอเจอฉายาชัยนอนนาเนี่ย
ไม่ ชีวิตผมชอบธรรมชาตินะ
ครับ
ทีนี้ผมก็ชอบอยู่ไร่อยู่นาแต่เข้าบ้านเหมือนกัน พอตอนเย็นเข้าบ้านมาดูรายการสักหน่อยนึงประมาณ2-3 ทุ่มก็จะออกไปที่นา
คนที่บ้านเขาไม่ให้อยู่เพราะพี่อยู่นานนะบางทีคนที่บ้านเขาไม่ให้เข้าเลยนะ
ครับผม
<laughs> ระวังนะพี่
<laughs>
แล้วเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ O2 พี่ชัยทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อผมจะคุยฟังนะผมนี่เป็นคนไปอยู่หลายประเทศ
ครับ
ทีนี้ก็กลับมาบ้านเลยคิดอยากทำการเกษตร ก็เลยมาดูเอ๊ะเราไปไม่ไหวแล้วเราก็
ครับ
มาทำงานเกษตรก็เลยเห็น มาติดจานดำเห็นผลิตภัณฑ์ของโอทูเนี่ย เอ๊ะเราก็ลองทำดูทีนี้โทรมาหาครูน้อยครูน้อยส่งไปให้
ครับ
ทีนี้ทำดูไม่เห็นผลนะฮะเห็นผลเลยตอนนั้นเป็นโอทูฟาบูเจนขวดเล็กๆ
ครับ
ผมจะปลูกถั่วปลูกข้าวโพด
อ๋อ ย้อนกลับไปตอนทำหลายๆประเทศเนี่ยพี่ชัยทำอะไรครับแล้วก็อยู่ประเทศไหนบ้าง
อ๋อไปอยู่สิงคโปร์นี่ประมาณ10 กว่าปีฮะแล้วก็ไปอยู่ไต้หวัน
ครับไทเป
แล้วก็ตะวันออกกลางไม่ต้องพูดถึงมันร้อน
อ๋อ <laughs> ใช่40กว่าองศา
<laughs> ครับผม
แล้วพอเสร็จแล้วก็คือกลับมาอยู่ที่บ้านเราแล้วก็มาติดจานดำเพราะว่าอย่างพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็คือจะติดจานดำก็จะเห็นกันอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับทีนี้พอมาเจอ O2 เนี่ยเริ่มแรกเลยเนี่ยบางคนเขาแอนตี้เรื่องของสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นทีนี้พี่ชัยเริ่มต้นยังไง
ครับ อ๋อตอนนั้นผม
ครับ
หว่านข้าวข้าวมันไม่ขึ้นนะมีน้ำมาท่วมตลอดทีนี้ผมก็เลย
ครับ
ดูรายการของทีวีของครูน้อยเนี่ย
ครับ
ก็ดีพอดีไปเจอผลิตภัณฑ์
ซื้อมาลองสักหน่อย
สั่งครูน้อยเลย
ครับ เป็นไงบ้าง
น้ำก็ท่วมอีกพอดีพอน้ำรถผมฉีดโอทูฟาร์เจนนะฮะมันจะขึ้นมาพลึบเลย
ครับ ตกใจไหมแวบแรกที่เป็นอย่างนั้นน่ะ
ผมก็ไม่ตกใจดูผมชอบลองของใช่ไหมพอดีเห็นมันขึ้นแปลกๆ
ครับ ครับ
เอาปุ๋ยใส่น้อยๆไร่ละ10 กิโลอย่างเงี้ย
พี่ต้องเช่าลองของอยู่แล้วนะครับพี่เป็น3ประเทศแล้ว
<laughs> ใช่
อยู่หลายประเทศขนาดนี้
ครับครับ
ใช่ไหมแล้วเป็นยังไงบ้างพอตอนนั้นเนี่ยพอของตัวเองเริ่มใช้ได้ผลแล้วมีการบอกต่อเลยไหมครับหรือว่าลองคนเดียวก่อนใช้คนเดียวก่อน
ครับ อ๋อก็บอกต่อครับบอกญาติพี่น้องไปดู
ยังไงบ้างครับ
ก็บอกเวลาเขามีข้าวเนี่ยเขาต้องให้เอาข้าวเอาไปฉีดข้าว
ครับ อ่าฮะ
ฉีดข้าว ที่บ้านผมก็จะทำการเกษตร
ครับ
ผมก็แนะนำให้ไปฉีดก็ผักเป็นถั่ว
อืมได้ลองกับอะไรบ้างลองกับข้าวก่อนแล้วก็มาถั่ว
มาถั่ว
ครับ
ถั่วผมไม่รดน้ำนะมีเคสอยู่
เอาล่ะครับ
ครับ <laughs> มีอยู่กับคุณน้อยนะมีเคยออกรายการอยู่
มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยใช่ไหมฮะ อื ม
แล้วก็ข้าวโพดนี่ไม่เคยรดน้ำแรงๆนะ ทีนี้ผม
อืม ครับ
หลังจากอัดรายการเนี่ยผมไถที่ไว้ประมาณ8
ครับ
ไร่
ครับ
ผมจะกลับไปตอนนี้ผมจะปลูกข้าวโพดสัก4 ไร่นอกนั้นผมจะปลูกเป็นพวกถั่วฝักยาว
ครับ ครับ
เพราะว่าผมมี โอทูเนี่ยผมเอง
อ่าตอนนั้นเจอตัวซูเปอร์พรีเมียมหรือยัง
ผมใช่ ซุปเปอร์พรีเมียมผมมาเจอครั้ง วันที่15 สิงหาครูน้อยให้ไป
โห คุณชัย
ทดลอง
จำแม่นมากเลยเนี่ย
โอ้จำเลยผมครูน้อยไปอัดรายการแล้วผมมาอัดรายการที่ปักธงชัย
จำวันที่เลย อืมครับ
ทีนี้ผมครูน้อยเอาซุปเปอร์พรีเมียมให้ผมไปทดลอง
ครับ
ผมสุดยอดเลย
3 in 1 3 ใน
ครับ
1 เดียว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
กลับมาที่คุณดาวบ้างดีกว่า คุณดาวครับเมื่อกี้นี่คุยกันนะคุณดาวเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าให้จัดรายการนะสู้กันได้เลยเนี่ยเพราะว่าเป็นดีเจด้วยนะครับ
พี่เอ้ย
ใช่ไหมครับ พี่เอื้อยไม่ใช่พี่ดาวพี่เอื้อยพี่ดาวมาจากไหนกัน
พี่เอ้ย
พี่เอื้อยพี่เอื้อยเนี่ย จัดรายการด้วยเป็นดีเจอยู่ที่ที่ไหนนะครับ
ค่ะ อยู่ที่ปักธงชัย
ปักธงชัยนครราชสีมา
นครราชสีมา
แล้วก็เป็นสาวโรงงานด้วย
อำเภอปักเป็นสาวโรงงาน
ตอนแรกเนี่ยทำอยู่เป็นสาวโรงงานเป็นอาชีพหลัก
อาชีพหลักแต่ตอนนี้
ใช่ไหมฮะ แล้วก็งานอดิเรกก็จะต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้คือเป็นสาวโรงงานอาชีพหลัก
ใช่
มาเป็นดีเจเป็นงานอดิเรก
ดีเจอดิเรก
พอมาเจอ O2 นี่แซงหน้าเข้ามาเลยกลายเป็นอาชีพหลักไปแล้ว
ใช
เป็นยังไง่บ้างได้ข่าวว่าเจียดเวลาแค่ชั่วโมงเดียว
ค่ะ ชั่วโมงเดียว
ต่อวันหรือยังไงครับ
ต่อวัน
ครับ
ค่ะเพราะว่าพี่เอ้ยเนี่ยเป็นสาวโรงงาน 2 โมงต้องเข้างาน
ครับ ครับ
2 ทุ่มออกจากงานแต่จริงๆ2 ทุ่ม
เวลาหมดแล้ว
หมดแล้ว
ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่
แล้วทำยังไงครับแบ่งเวลายังไง
ทีนี้ก็แบ่งเวลาช่วง
ครับ
เป็นดีเจอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ก็หาประโยชน์จากตรงนั้น
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็มารู้จักกับ O2
ครับ
ก็คือจริงๆพี่เอื้อยเนี่ย รู้ ทำธุรกิจหลายตัวมาแต่ไม่ประสบความสำเร็จเลย
ครับ อืม
นะคะเพราะว่า สินค้าเขายังไงล่ะไม่ตอบโจทย์
อ่าก็คือว่าบางทีเนี่ยส่วน marketing อะไรมันดีการบอกต่อการอะไรเงี้ยเราไปฟังมาเรามาพูดต่อได้แต่ตัวผลิตภัณฑ์จริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เสถียรมากนัก
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่
ทีนี้พอมาเจอ O2 เป็นยังไงบ้างครับได้ลองใช้เองหรือว่าได้มีเอาไปให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนใช้ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
พอ ก็ลองใช้เองแล้วก็เอาไปให้
ครับ
ญาติพี่น้องเพื่อนนะคะ
ครับ อืม
แล้วทีนี้ก็คือสินค้ามันตอบโจทย์อยู่แล้วเนาะต้องขอบคุณบริษัท
ครับ
O2 อย่างมากเลยที่ทำให้พี่เอื้อยเนี่ยเข้ามาเจอ
ครับ อืม
ธุรกิจตัวนี้
ใช่
นะคะ
บางทีมันก็เป็นเครดิตสร้างความน่าเชื่อถือด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนนะ
ค่ะ
เขาดูแต่ marketing ดูว่าส่วนแบ่งการตลาดจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงพอเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่
product คุณไปขายคุณยังไม่รู้เรื่องเลยแต่อันนี้เนี่ยพืชผลมันบอกด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างการเปลี่ยนแปลงการเปรียบเทียบตรงนั้น
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงหลังจากที่พี่เอื้อยใช้เวลา1
ครับ
ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
คือมาศึกษากับบริษัท O2 เอ๊ะ O2 มันเป็นยังไง
ครับ
F2 มันเป็นยังไงแต่สินค้าเขาก็ดีตอบโจทย์ได้
ครับ ครับตอนนั้นกังวลไหมเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ทำตั้งแต่8โมงเช้าถึง2 ทุ่มเป็นผมเนี่ยต้องกลัวแล้วโอ้โหจะมาหาภาระอะไรใส่อีกใช่ไหมครับเพราะว่า
นะคะ อืม ค่ะ เรา เออใช่เราจะทำได้ไหม
เวลามันก็หมดไปแล้วทีเนี้ยพี่ทำยังไงถึงได้มาเจียดเวลา1ชั่วโมงแล้วก็ได้ล่าสุดเนี่ยไปฮ่องกงมาเก๊ามาด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แค่1ชั่วโมงต่อวันเล่าให้ฟังหน่อยครับตอนที่จัดแจงเวลายังไงให้มันได้เป็นอย่างเงี้ยครับ
ก็ช่วงพักกลางวัน
อ่า
กินข้าวกับเพื่อนละ
<laughs>
เริ่มคุยละนะคะชวนเพื่อนลองกินดูซิลองทานดูซิ
ครับ อืม
F2 นะ
อันนั้น F2 นะ
ค่ะ
ไม่ได้
อืม
แล้ว
กิน O2 นะ
ใช่ทาน
ไป
F2
ครับ
แล้วทีนี้ก็มาใช้เวลาอีก ตอนนั้นก็แนะนำเพื่อนๆอยู่ในโรงงานคือ
อืม
เล่าให้ฟังว่า
ครับ
บริษัท O2 มันดียังไงแบบไหนได้รายได้มายังไง
ครับ
นะคะก็ชวนเขามาดู กับธุรกิจ
อืม
ตัวนี้เพราะว่าปกติแล้วทางบริษัท
ครับ
O2 เนี่ยเขาจะมีประชุมทุกสิ้นเดือนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ที่ศูนย์โคราชจังหวัดนครราชสีมา
อืม
เราก็ใช้เวลาตรงนั้นวันอาทิตย์จะเป็นวันหยุด
ครับ ครับ
วันหยุดตรงนั้นนะคะก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด
อืม
1วันกับ1ชั่วโมง
ครับ
กับวันเวลาที่เรามีงานประจำเนาะ
ครับ
1ชั่วโมงเราก็ใช้ตรงนั้น
อืม
ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด
ครับ ก็คืองานหลวงก็ไม่ได้พร่อง
ไม่ค่ะ
งานราษฎร์ก็ยังได้เสริมอยู่
ยังได้เสริม
เผลอๆเป็นหลักด้วยตอนนี้
ตอนนี้เป็นหลัก
ต้องเป็นหลักแล้วแหละครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเนี่ยคงไม่ได้มีโอกาสไปฮ่องกงมาเก๊าแน่นอน
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าทำแค่2เดือนยอดพุ่งไม่ได้ตั้งตัวเลยว่าจะไปมาเก๊า
2 เดือนยอดพุ่งมากๆเลยไม่ได้ ใช่ก็
ครับ
สื่อมาจากทางวิทยุนะคะก็ฝากนิดนึงเนาะสำหรับผู้ที่นั่งชมทีวีตอนนี้เนาะ
ครับ ครับ ได้เลยได้เลย
ค่ะก็ขอฝากนิดนึงนะคะว่า สื่อวิทยุเนี่ย
ครับ
ดีมากๆคืออย่างพี่ใจไม่มีเวลามีเวลา
ครับ เป็นวิทยุชุมชนที่โคราช
วิทยุชุมชนที่โคราช
ครับ
ค่ะมีเวลาชั่วโมงเดียว
ครับ
เราก็มาชวนก็บอกเขาว่าอยากมีรายได้เสริมเพิ่มจากงานประจำไหม
อืมอันนี้คือพี่เอื้อยเนี่ยเป็นดีเจแล้วก็บอกไปในคลื่นวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้โฆษณานิดนึงคลื่นอะไรอยู่ที่ปากช่องพี่น้องได้ฟังกันหน่อย
ที่ปักธงชัย
ปักธงชัย
ปักธงชัย <laughs> ปากช่องอีกแล้ว
คลื่น FM 88.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะร้านมาลี
เท่าไหร่นะครับ
88.25 เมกะเฮิรตซ์ร้านมาลีเนื้อย่างเกาหลี
88.25 ชื่อดีเจอะไรครับ
ดีเจเอื้อย
ดีเจเอื้อยเลยใช่ไหมฮะอือหือโอเค
ค่ะ ก็ชวน
ครับ
เพื่อนๆแฟนเพลง
ครับ ครับ
อยากมีรายได้เสริมเพิ่มจากงานประจำไหมถ้าอยากมี
อืม ครับ
ก็โทรติดต่อหาพี่เอื้อย
ครับและผลตอบรับเป็นยังไงบ้างจากพี่น้องที่ฟังคลื่นวิทยุ
ดีมากๆเลย ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
ก็ไม่น่าเชื่อตัวเองตอนแรกตัวเองไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะได้ไปที่ฮ่องกงมาเก๊า
ครับ ครับ อ่า
อยู่ๆ 2 เดือน
ใช้เวลาเท่าไหร่ตอนที่เขานับยอด 2เดือนได้ไปฮ่องกงเลย
ใช่ตอนแรกก็รู้ข่าวมาแล้วแหละเราคงไม่ได้ไปหรอกเนาะ
ครับ อ่าตอนแรกรู้ข่าวว่าจะมีไปฮ่องกงแต่คิดว่าไม่ใช่เป็นเราแน่
ประมาณนี้ ใช่ ใช่ไม่ได้เป็นเราแน่
ครับแล้วเป็นยังไงแจ็คพอต
แต่แจ็คพอตแตกอ่ะ
ครับ
พอไป
ครับ
พูดชวนกัน ที่วิทยุเนาะขึ้นวิทยุ
อ่าครับ ครับ
ก็แนะนำเขาว่า รายได้จากบริษัท O2 เนี่ยได้มายังไงแบบไหนบ้าง
ครับ
แผนการตลาดเป็นยังไงทำง่ายมากที่สุด
ครับ
นะคะหลังจากที่เคยทำบริษัทอื่นๆมาหลายบริษัทมากแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยแล้วพี่เอื้อยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้จบอะไรเลยนะคะ
อื ม ครับ
ไม่ได้จบอะไรเลยก็ถือว่า
ก็คือเป็นสาวโรงงานแหละใช่ไหมครับก็
ค่ะ
ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไหมพี่เอ้ยเล่าให้ฟังหน่อย
เปลี่ยนเยอะมาก
อื
เยอะ
ม
มากๆเลยนะคะก็ยังบอกว่าเพียงแค่ท่านเปลี่ยนความคิดชีวิตก็จะเปลี่ยน
ครับ แน่เอางี้ดีกว่าขนาดพี่เอื้อยเนี่ยยังเปลี่ยนเลยพี่เอื้อยเป็นสาวโรงงานธรรมดาแต่ถามว่าพี่ชัยดีกว่าพี่ชัยนอนนานเนี่ยปกติเนี่ยโอ้โหไปขุดทองอยู่ต่างประเทศ
ครับ
และถึงขนาดกลับมาทำ O2 ได้เนี่ยตอนนี้ชีวิตพี่เป็นยังไงบ้าง
ชีวิตก็ดีขึ้นครับ
พี่ชัย เล่าให้ฟังหน่อย
มันก็อันนี้มันตอบโจทย์ได้ใช่ไหม
<laughs> อันนี้เพราะว่าถือว่าเป็นเกษตรกรตัวจริงนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือพืชผลเนี่ยมันบอกแทนกันไม่ได้มันเห็นชัดด้วยตัวของมันเองเล่าให้ฟังหน่อยพี่ชัย
เนี่ย ครับนี่ พืชนี่ไม่เคยโกหกนะ
ครับ
ฉีดไปอย่างโอทูฟรีเมียมซูเปอร์พรีเมียมเนี่ย
ครับ
อย่างผมฉีดวันนั้นผมฉีดข้าววันที่15ที่ผมคุยนะ2 วันนี้มันจะเขียวเขียวขึ้นมาเลย
ครับ ครับ
เขียวขึ้นต่างตาแล้ว อันตัวนี้มันใช้แน่เลยนะ
ครับ
ครับที่โอทูเนี่ย
แล้วนอกจากข้าวล่ะครับพี่ชัยเคยได้มีโอกาสได้ไปลองกับพืชตัวอื่นหรือเปล่าหรือว่าได้ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ลองใช้กับพืชผลอะไรบ้าง
อ๋อผมมีถั่ว
ครับ
มันสำปะหลัง มันสำปะหลังอ้อย
ครับ ครับ
อ้อยนี่ ไร่ละ100 ตันมีมาแล้ว นี่
เป็นเพราะ O2 Super Premium
ครับเป็น ตอนนั้นเป็นโอทูฟาเวเจนครับ
ฟาโวเจน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพอเขารวมตัวกันแล้ว3อันเนี่ยไหน
หนึ่งเดียว
ไหนให้พี่ชัยการันตีหน่อยดีกว่า
ผมการันตี
ซูเปอร์พรีเมียม
ซูเปอร์พรีเมียมนี่ดีกว่าเพราะผมเป็นคนทดลองเองทุกอย่างเลย
ครับ อืม
คนอื่นผมไม่เชื่อแต่ผมเป็นเกษตร ผมทดลองเอง
ครับ <laughs> พี่ชัยไม่ชอบลอง
ครับผมชอบลองไงผมชอบลอง
นะครับ และตอนนี้การบอกต่อตอนนี้พี่ชัยมีเพื่อนสมาชิกที่สนใจเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็อยากถามนิดนึงตอนชั่วโมงที่พี่ชัยเนี่ยไปบอกกับเพื่อนบางคนที่เขามีการทำเกษตรมาเป็นแบบยาวนานแล้วแต่ว่าทำแบบเดิมมาตลอดพอพี่ชัยไปบอกให้เขาเปลี่ยนเนี่ยเขาว่าไงกันบ้างครับ
ตอนแรกเขาก็หัวเราะอยู่เหมือนกันเขาว่าเอ๊ะอะไร
ครับ อืม
นิดหน่อยเดียวมันจะ
อืมมันจะได้ผลได้ยังไง
คุณภาพถึงขนาดนั้นเอาสลิงดูดแค่นิดเดียว
อ่า ครับ
ไปฉีดแต่พอฉีดแล้วบางคน
ครับ
ผมเอาไปให้คนนะผมชอบบอกว่าถ้าไม่ดีโทรมาด่าผมนะ แต่ไม่มีใครด่านะทั่วประเทศเลย
อืม กลับมาซื้อต่อ
กลับมาซื้อเนี่ยตอนเข้ารายการก็มีหลวงพ่อจากจังหวัดจันทบุรีโทรมาออกรายการ
เอาตอนนี้คืออยู่ทั่วประเทศแล้วใช่ไหมครับ
ทั่วประเทศภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานมีครบเลยครับ
อืม
มีครบเลย
แล้วตอนนี้เครือข่ายนอกจากชีวิตของพี่ชัยเปลี่ยนแล้วเนี่ยเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้
ครับ เพื่อนเพื่อนเขามีรายได้ขึ้นมาเขาก็ดีครับเพราะว่าเขาใช้โอทูนี่มัน
ครับ
ให้บอกตรงนะมันโอทูเนี่ยผมว่าสุดยอดนะครับ ที่ตัวอื่นมาให้ผมเนี่ยผมเคยทดลองในสู้โอทูไม่ได้
อืม ครับ
แล้วก็ อย่างแผนการตลาดอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ว่าแผนการตลาดผมเนี่ยผมว่าดีเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ผมไม่ได้ขายแล้วผมส่งมาให้ลูกน้องเขา
อืม
ผมเป็นผู้นำอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นี่นะครับ
<laughs> เป็นเฮดใหญ่แล้วทีนี้มาพูดถึงเรื่องนี้มันดีกว่าเรื่องของอินทรีย์กับเคมีมันต่างกันยังไงบ้างพี่ชัยเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> โอ้โห ต่างคนละฟ้ากับดินเลยผมไม่ชอบเคมีไง
ครับ ครับเคยได้มีประสบการณ์กับเคมีมาก่อนไหมครับ
โอ้มีผมไปอยู่สิงคโปร์เนี่ยนะตื่นเช้ามานี่เห็นแต่เคมีอย่างเดียวนะคนนี้จะผอมเหลืองนะ
ครับ อืม ครับ
อย่างผมพูดตรงๆนะใกล้บ้านเราเนี่ยประเทศเล็กๆที่สุดคือประเทศไต้หวัน
ครับ
ไม่มีเคมี
อ่าออร์แกนิกล้วนๆครับ
ออร์แกนิกล้วนๆผมเคยไปอยู่ไต้หวันเนี่ยผมรู้จัก
เป็นยังไงบ้าง
ไต้หวันนี่เขาพอเกี่ยวข้าวเสร็จเขาจะ ไถหว่าน ต้นโนสโหน
อ่าครับ
สโหนเป็นพืชสดแล้วก็มีหัวผักกาดอะไรเขาจะ
ครับ
ไถกลบแล้วก็จะเป็นปุ๋ยธรรมชาติเลยครับ
อืมแล้วพอมาตรงนี้คือบางทีเนี่ยบางคนนะที่เขาใช้เคมีนะพี่ชัยเห็นนะตัวเหลืองซีดเลยนะ
ใช่เลยครับ
ระยะยาวนี่แบบแย่เลยนะ
ระยะยาวตายผ่อนตกเลยผม
นะ
ตายผ่อนตก
นี่พี่ชัยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผม52ฮะ
เป็นไงดูหน้าไอ้อ๋ออยู่ไหมอ่า
<laughs> ผมไม่ชอบเคมีผมบอกตรงเลยครับ
ใช่ไหมครับอืมโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปดูความสำเร็จของเกษตรกรนะครับว่าเขาใช้แล้วเนี่ยพืชผลเป็นยังไงบ้างพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรโอทู โอทูฟาโวเจน